เขาให้ทำอะไรเหรอพี่ แล้วคุณลุงทำอะไรอ๋อ
คุณลุงมาเกมบาทให้เรา
ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนแล้วก็เราจะเข้าสู่โรงเรียนนะครับ ผ่านจุดคัดกรอง เอารถมาครับรถมาเอาให้รถออกก่อนแล้วกันนะครับ เขามีตำแหน่งวิธีการคือเราต้องกระโดด <laughs> เอาให้รถมาก่อน ตื่นเต้นนะครับ โรงเรียนเปิดเทอมโควิด กลัวโควิด เอาผมผมเริ่มก่อนแล้วกันใช่ไหม วิธีการก็คือให้เรายืนตรงนี้แล้วเราก็กระโดดอย่างนี้นะฮะ <laughs> เอาเขามาสิ มา อ๋อเซ็นชื่อด้วยนะครับ
สามจุดสี่ครับ
วีรวิทย์มาแล้วโอ้มากันหลายคนละแปดคน มีหลงอยู่คนหนึ่งฮะ ตอนนี้กี่โมงครับเนี่ยสิบโมงสิบโมงตรงแล้วกันนะครับ ได้เลยครับ เอ่อแล้วท่านอื่นที่เขามาเขาก็ยังไม่ได้ไหว้ถูกไหม อ๋อเรียบร้อยกันหมดละได้ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เขาให้ทำอะไรเหรอพี่ แล้วคุณลุงทำอะไรอ๋อ
คุณลุงมาเกมบาทให้เรา
อ้าว ลงแล้วขึ้นยังไงอะขึ้นอย่างนั้นอย่างเดียวเหรอครับ สนใจลงไหมครับ <laughs> อยากลองลองเลยครับ อยากลองลองเลย
Oh no!
<laughs>
นะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็คืนนี้ นอนหลับฝันดีนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
<laughs> บางคนมานี่เขาหวังให้มีนะ <laughs>